เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกสีเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นเชฟนะครับ เชฟโรเลตนะครับ Optra ปี 2006 เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงางามครับรูปทรงสวยงาม ขายแค่ 39,900 บาทเท่านั้นครับ ราคามอไซค์ครับ รถสวยๆไปขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางสบาย เครื่องดีเกียร์ดีครับ 1.6 ขับดีวิ่งฉิวเกียร์ออโต้สมบูรณ์ไม่มีปัญหา สียังสวยครับ สวยรอบคันเงางาม ราคานี้สุดคุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ แอร์เย็นจนหนาวเลยทีเดียวครับล้อแม็กขอบ 15 ยางยังดีทั้ง 4 เส้น ใช้กันอีกยาวๆครับ บอดี้เดิมไม่มีชนหนักสีสวยรอบคัน ภาษีไม่ขาดครับ เล่มชุดโอนก็มีให้ครบ ภายในยังสวยครับ สะอาดสมบูรณ์ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุด กระจกไฟฟ้า สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น สนใจติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ